ครับพี่น้องสวัสดีครับ พ่อเด่นสิไปเบิ่งคุณยายเนาะ เพิ่นได้เห็ดบ่ มาแต่หาเห็ด ช่างเฮ็ดหยังเนาะ ช่าง ช่างเฮ็ดหยังเนาะ ช่าง เหี่ยแตกเหี่ยแตนเนาะ ครับ
เฮ็ดคาบูมัน
เออ ตั้งเสียงมันอยู่
คาบูมันเสีย คันนั้นก็เสีย
เออ ยาย สวัสดีครับ
ดีจ้า
ใส่เห็ดได้
นี่เด้ ไปให้ลูกสาวเอาไว้ถ้าป่น
เห็ดหน้าแหล่ก็เห็ดปวก
เห็ดปวกได้ดอกเดียว บ่อนเดียว
<laughs> พ่อเด่น
มันก็คนเข้าคนออกไปซะ
เออ พ่อเด่นได้นำมานะ ให้น้องตั้งเพิ่นเฮ็ดรถซะ นำมาว่าคุณแม่เพิ่นสิได้บ่ เพิ่นไปหาเห็ดมาซั่นเด้ เออ
คนแตกบึ้มๆ
คนหลายบ่ กระเทิงอัน กระเทิงอัน
มันก็ผู้ได้ผู้บ่หั่นล่ะ ผู้ไปก่อนก็ได้
กระเทิงมันฮ้อนเนาะ ฮ้อนคักโพด ฮ้อนเด้อ
นี่นะเฮ็ดอ่ะ ป่นก็ได้ ตะไคร้ก็เห็ดปวกมัน
ตะไคร้ก็เห็ดปวก
แม่นแต่แกง เออ ก็ต้มน้ำลวกไปแล้วก็ก้อยเลยแหละ แช่ได้แล้วก็ยังมาลวกอีกได้ ย่านมันสิอันบูดมันหยัง มันจะเสียท้องเวลาก้อย
โอ้ สวัสดีจ้าแม่ เออ ยังให้ได้บอกเลยเนาะ คุณแม่เอ้ย
บางรุ่นหนึ่งหันน้อยๆ แล้วเฮาไปเอาเนาะ มีแต่ดอกน้อยๆ จนขี้คร้านเฮ็ด มันอยู่ 2 ฟีตพุ้น
เป็นเห็ดอันที่เพิ่นอัน
อันนี้อัด หันมัน
เห็ดที่เพิ่นอัดไว้เนาะพี่น้องเนาะ
พอดีแกงไว้ล่ะ แม่บ่ได้เอาดอกเฒ่าเด้อเนาะ
เออ เห็ดอิหยัง เห็ดอิหยังเฒ่า เห็ดยูคาบ่
เออ เอาแช่ซะก่อน บ่แช่มันก็ต้มน้ำ
แช่มันเปื่อย เพิ่นก็สิมาต้ม
มาหันเดแช่ซะก่อน แช่ไว้อย่างซี่
พี่น้อง เห็ดยูคาเพิ่นสิต้ม ต้มกินสวยนี่
ปลาเป็นลวงตวง ตวง ลวง ลวง
ฮะ ต้มกินแลง ต้มไว้แล้วบ่
ยัง แช่น้ำแข็ง
เพิ่นต้มมาแล้วเด้ล่ะ เทื่อหนึ่งบ่แม่นบ่
ต้มแล้วก็ต้มอีก ล้างอีก
อ๋อ ต้มไว้สิกินกับตำบักหุ่งบักหอยอะไรเนาะพี่น้อง เวลานานบ่มีเฮาก็ได้ออกมากินแบบนี้ล่ะ คิวเด้อ คิว คิวเด้อวะ คิว ว้าน่ะ นางเฮ็ดหยัง สวัสดีครับ นางเฮ็ดหยัง นางเฮ็ดหยังมื้อนี้ นางเฮ็ดหยัง
แลงจังสิเอาพริกออก ย้ายเลาะห่มไปนี่
โอ้ ปลูก
ห่มไม้
สิปลูกพริกบ่มื้อแลง เออ
เพราะว่าอันแม่เสียหญ้าไว้หลายเติบแล้ว แม่สิยายซับกันมา
เออ ปลูกนำทางนี่ล่ะ มันจั่งได้ใกล้มือคนกิน
มันจั่งใกล้ เพราะว่าถ้าหากอันลิ้นค่อยๆ มันก็ใกล้ค่าไหลลงมันก็ซุ่ม
แม่น
เย็นว่าแม่ปลูกหลังบ้านนะ
เวลาเฮาสิเก็บกินก็ง่าย
จะออกยายลง ตั้งกับปุกไม้มันนุ่ม มันจะบ่ตาย
เฮ็ดอันนั้นมีเท่านั้น เฮ็ดหยังกิน แจ่วบ่
ป่นมันตัว
ป่น
<laughs>
ป่นแจ่ว
ป่นใส่กันเด้อ
เห็ดอันนั้นเด้ เห็ดคนก่อนอยู่ในตู้
เห็ดอัดอันนั้นบ่แซ่บคือเห็ดสด
เออ
เอาไปยะ เอาอยากได้หลาย เอาก็เอามากิน
เออ พูดถึงว่ามันเมี่ยงใส่กัน
เคี้ยว
ปลาบ่แม่นมันเน่าเบิดหรอ
หน่อยเน่าหน่อย
ว่าแล้วแม่นก็บ่ได้ไป
ลำไยบ่
ต้นทางพี่นะบ่เป็น ต้นทางบ้านเห็นบ่
มันแซ่บอยู่เด้อล่ะ เอาขึ้นมา บ่ออกจากถุงมันหมูอยู่บ่ หมูอะ
เห็ดไข่เขียว
ไข่เขียวมันหอม
ไข่เขียวว่าแต่เห็นอยู่นี่
ก็ต้องลองไปเอาก่อน ไอ้บ่ถ้าเอาได้หน่อย มันทาง
ปลาเนี่ย
บัดนี้มันบ่เห็นอีกคนหนึ่งค่ะ มันบ่ขึ้นไป มันเลยได้ ไม่ได้ห้อง สายห้องนะ ได้อยู่เลาะตีนป่า
มันคือหวานอยู่ล่ะแม่ ลำไยเจ้าหวานอยู่เด้อ
หวานอยู่
มันอันนั้นแล้วเนาะ
มันสุก
เอามาวางไว้แล้วนะ มันสุก ลำไย
เอาออกจากถุงนะ
เพิ่นมากินแก้เมื่อยแก้ล้าเพิ่นน่ะพี่น้อง
เออ ของไหน
นี่เพิ่นตากแดดตากในมา
กินเด้อ มะกล้วยตากก็คือเอาไปกินเนี่ย
บ่มักก็เชื่อ
มันก็หวานเด้อล่ะ
ไม่ใช่แต่กูย่ำป้อนมึงน่ะ ตากแล้วย่ำใส่ข้าวมากินตะเก่า
บ่ เจ้าย่ำป้อนอยู่บ่แม่นี่ เจ้าแค่แม่เจ้าว่าใส่แข้วเพิ่นบ่น่ะ
บ่ บ่ได้แม่บ่ได้เป็นแม่
อัน คือบ่ปากง่ายคือเจ้าซั่นแม่
ย่ำกินกับกล้วย แล้วก็กุ้งก็กินกับกล้วย เจ้า มีกวนกินซิลิแลก
เจ้าป้อนเขาแท้ๆ คือบ่ปากง่ายคือเจ้า คือปากยากแท้ซั่นดอก เขาเจ้าคือเว้าง่ายอยู่
ปากยากแล้วมาฮักเฮ็ดหยัง
นั่น อีกแล้ว แสดงว่าปากยากอีหลีจ้ะนี่
ยากแล้วเนาะ คนมักยาก
เพิ่นก็ล้างถ้วย โอ้ ล้างเห็ดเอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แดงเหลือจากที่ล้างถ้วย
บ่แม่นถ้วยเจ้าเตรียมอันนั้นอยู่ เจ้าคือบ่เอาน้ำใส่ไว้
มื้อแลงซะก่อนจั่งสิล้าง
โอ้ มันเน่าตัวนี้ เน่าแล้วก็มีเนาะ
ถึงไง
แซ่บเว้ย กินนำลาวก็แซ่บอยู่
ถึงไงบ่เน่า
แม่เจ้าเห็นหมากแตงไทยอยู่นี่ยัง
เห็น
หน่วยบักใหญ่เลย
เห็นแต่มันยังมีหน่อย เห็นก็เที่ยวเก็บเขียดอยู่
มันอันนั้น มันถืกน้ำหม่องนี้มันเลยเป็นหมาก ข้างในบ่เป็นหมาก มันเป็นเคี้ยก่อน
มันกินแล้วมันหวานลงไป มันก็ขึ้นเลย
ข้างในเป็นเคี้ยก่อน แต่ว่าบ่เป็นหมาก มันนั่นบ่ถืกน้ำ
แต่มันสุกพู้นแหละ
มาหาหยัง
ไอ้ยังย่านบักคิวไปเห็นไปปิด บ่ได้เออมันไปทางนั้นจักเทื่อ
เออ
มันเห็นมันปิดแล้วได้ แต่หน่วยอยู่ในแคมป์หน้าต่างอันหน่วยซ้ำนี่ หน่วยนี่น้อย เอาไว้ถ้ากินซ้ำนี่
เออ มันบ่เห็น
มันไป เออ มันบ่เห็น มันไปปิดปั๊บเลยแหละ
มันบ่เห็น
มันบ่เห็น
เอ้า
ถ้ามันเห็นมันก็ปิด
นั่น เอ้า มาแต่เหิง เอาหัวไหม
อันที่มันบ่ปิดนี่นะนี่ บ่ปิด มันเป็นยาง ย่านมันถึกมือ
ไป
ต่ำทำไมก็บ่ปิด
เอ้ย คิวอะ
แต่ว่า
โอเค
เจ้าเอามานี่เหลืองแล้วได้น่ะยาย
หืม
เหลืองอะค่ะ
อือฮะ
หมาก
เออ ก็มาแต่งเนี้ยเนาะ
เออ
เขาเจ้าเอิ้นอันกินข้าวกินน้ำก็มาแต่งอยู่อันสวนป่านะ เขาเจ้ามาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายหั่นนะ
เออ มันสุกแล้ว บัดนี้เฮากินแล้วเฮาก็โยนเข้านี่ ในมัน
โยนเข้านี่แหละ
ในเขานี่เฮาก็ได้
เขาเจ้ามาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมันก็มีแหละ ในทุ่งในคลัง
มันเกิดของมันเอง
เอาไปไต่เขียดเห็นเป็นพุ่ม แต่เห็นควายคนเอาหลายอยู่เด้อ พวกเขาพวกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายหั่นล่ะ เขาเจ้าขึ้นมากินข้าว
เออ เขาเจ้า
กินแล้วมันก็โป่งขึ้น ก็คือหมากแตงโมนี่แหละมาผ่ากินกับข้าว มันก็โป่งขึ้น
เขาเจ้าก็บักแตงไว้นำเนาะ
เออ
กิน
รู้อยู่แล้วว่าไผอ่ะ ที่เอาไปกิน น้าบ่าวกับบ่ากับเมีย กับผู้เฒ่าเลี้ยงควาย ใต้ อันนี้อันเลี้ยงบ่ได้แล้ว อันนี้ก็หมากแตงสิเหลือก็ได้ มันเลี้ยงบ่ได้แล้ว
ครับ
ถ้าเลี้ยงอันได้นี่หันหมากแตงบ่เหลือดอก มันกินเครื่องมันเบิดแล้ว
แม่น
เขาหว่านเข้ารัดเด้เหรอ
ไปไสก็บ่ได้ดอกพี่น้องอยู่นี่ โอ้ย ฮ้อนหลาย
น่ะ
ฮ้อน อ้าว จักสิไปไส
หวานนี่
มันเน่าหมดแล้วแม่
เลือกกินเอา
มันโดนแล้ว สิมาถิ่มไว้โดนแล้ว เน่าแล้ว อันพ่อเด่นมาถ่ายทำให้เบิ่งเนาะพี่น้องว่าแม่เพิ่นไปเก็บเห็ดมา เพิ่นได้น้อยได้หลายส่ำใด พ่อเด่นได้พาไปเบิ่ง ลาวอยู่หยังมาพี่เนาะ ตักหลายๆ คิวตักน้ำ
ตักแล้วหั่นถอกทิ้งพร้อม
เออ
มันบ่พอสิกินหลาย
บัดนี้เฮาอึดน้ำ เฮาได้เข้าไปเอาในบ้านได้ลูกเอ้ย แต่เขาบ่มาส่งนะ ลำบากหลายน้ำก็ได้
คันแม่นบอกให้ลูกบักอันนั้นก็มาส่งให้แล้ว สิเอาจักขับจักอัน
ก็เอาซ้ำเฮามีนี่นะ เชื่อนะ
ลูกบักจุ้น เขาขายน้ำคือกัน
เอาซ้ำเฮากินนี่นะ
ใส่ซาเล้งมาเล่มาส่งรถแหละ
สี่ห้า เฮามีจักถังอยู่เนี่ย ห้าหกถัง สวัสดีครับ ครับพี่น้อง คลิปนี้เฮาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งคุณยายเพิ่นไปเอาเห็ดมาซื่อดอก
บ่ได้
ก็ได้น้อยหนึ่งเนาะ
ครับ บ่ได้ไปเอาแต่เห็ดข้างกองแค่นั้นล่ะ
คลิปหน้าจะพอ
ย่านมันเซาออก
ครับ
มันบ่ยามมันแล้วเนาะ
เออ มันก็ห้วยไปเรื่อยแล้ว มันบ่ได้ออกตลอดปีเนาะ ครับ คลิปนี้พ่อเด่น
เข้าตัวออก
พ่อเด่นคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ครับผม